แบมือหนึ่งปล่อยเลยปล่อยเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่สนามยิงธนูนั่นเองนะคะ สนามอะไรเอ่ย
Archery 82
Archery 82 นะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะไปยิงธนูกับเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าค่ะว่า จะเป็นยังไงไปเลย แล้วก็จะมีเพื่อนมานี่
ไม่ใช่เพื่อนครับ อันนี้คู่แข่งครับ
คู่แข่งคนนี้คนครับ
กูมาเพื่อเป็นคู่แข่ง
คู่แข่งครับคู่แข่ง แล้วก็อีกคนนึงหันกลับไปค่ะทุกคน
อันนี้คนเก็บลูกธนู
คนเก็บลูกธนูครับทุกคน
เดี๋ยววันนี้มีบทลงโทษนะครับ
บอกกติกาไป
กติกาเป็นไงมา
กติกาไป
กติกาคือ
กติกาคือยิง3ลูก นับเลยว่าใครเข้าเป้ากี่ลูกใครแพ้มีบทลงโทษพิเศษเตรียมไว้ให้แล้วครับแต่ว่าผมยังไม่บอกว่าบทลงโทษคืออะไร
ซึ่งเรา
เข้าเป้าอะไรนะเข้าเป้าเท่าไหร่นะ
ก็3ลูกอะใครเข้าเป้าน้อยสุดก็แพ้ก็โดน
กูยอมตอนนี้แล้ว
บทลงโทษก็คือ สุ่มกินลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับว่าใครจะได้รสอะไรแพ้ก่อน
ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปครับ
เอาพวกครับ
หนึ่งสองสามแบมือครับแบมือหนึ่งปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยอันนี้เหรอ
ดีมากครับ นะครับมั่นใจในตัวเองนิดนึง
ลูกแรกนะครับ
เที่ยวไปหนึ่งแล้วทุกคนเฮ้ย มันแค่ซ้อมๆจริงเอาดู เฮ้ย ไปไงอีกรูปหนึ่งได้เลยนะ
หมดแล้ว
ไปหมดตีเหรอ
คนต่อไปนะครับ มั่นใจกี่คะแนนครับ
อะไรนะ
มั่นใจกี่คะแนนครับ
ก็มาเพื่อชนะ
ได้ปะเข้าเป้าปะ
50
เอกมึงนำกูไปแล้วเหรอ
เอามึงให้มึงอยู่
50 เชีย
เฮ้ยเอกมึงเอาอ่ะ
เชีย ลูกที่สองนะครับ
เฮ้ยเอกมึงเกิน
เฮ้ยแดงแดง130เอ้ย5 80 80เอาแล้วไง
เอาแล้วไง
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 น้ำเงินน้ำเงินเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
10อันนู้นแดงใช่ไหม10 บวก30บวก50
30
90นี่ดูท่าก่อนแม่งท่าสวยไอ้สัส
เท่าไหร่กี่คะแนน
30
เฮ้ยมีคนน้อยกว่ากูเหรอ
เฮ้ยเป็นไงเป็นไง
จริงปะ
อ่อนอ่อนให้ใช่ไหม
เอาจริง
จริง
แค่เราเข้าเป้าเหลืองเราก็ไม่ต้องโดนทำโทษหรอก
เออ
ไม่ใช่แฟน
เฮ้ยเฮ้ยสนใจกูหน่อย
อะไรหลุดปะน่ะ
10 10ไปก่อน10
ดูดยาเหรอ
หาย
60ใช่ป่ะ ทำเหี้ยอะไร แอคเหรอ
ทำอะไรครับน้อง
แล้วต่อไปนะครับเป็นบทลงโทษที่เราเตรียมกันมาครับลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์
นี่
จะมีคนโดนก็คืออาร์มนะครับ1เม็ดแล้วก็ชวนฝันนะครับ2เม็ด
ทำไมผมเป็นสองอ่ะ
ก็คุณแพ้2รอบอะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
มาเลยน้อง
ไหนไหน
มันสุ่มไม่ได้อะมันต้องหยดเอามา1เม็ด เฮ้ยเออนั่นแหละสองเม็ดนั่นแหละ
สอง เดี๋ยวนะ
สีอะไรบ้างให้กล้องดูดิ
ทุกคน
อ่ะ
อันนี้เหมือนบอระเพ็ด
เออได้สีเขียว
เอาไหนก่อนดีอะอันนี้ดูเหมือนจะอร่อยกว่า ลองอันนี้ ลองอันนี้ก่อนนะ
ทำไมวะ มันทำไมอ่ะ
อืม อืม อร่อย
อ่าสีเขียวผ่าน อีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งอย่ารอ
อันนี้เหมือนมันเหมือนผักเขียวอะ แต่อันเนี้ยกูว่ามันแปลกๆแล้ว มันมีสีแดงๆข้างในอันเนี้ย แป๊บนึงรอให้หมดนี้ก่อน มันมีแปลกๆแล้วเนี้ย แป๊บนึงนะทุกคน เบาๆเนาะอันนี้ไม่รู้บอระเพ็ดหรือเปล่า
จัดไป
อืมไม่
กินได้อะ
อะไร
อร่อย
อ๋อ
อันนี้อร่อยกว่าเมื่อกี้
ปล่อยไป
พระเจ้าช่วยกูแล้วล่ะ อันนี้มันเหมือนแบบมันเหมือนกับแอปเปิลอยู่ข้างในสีแดงคือแอปเปิลอยู่ข้างใน
มา
ผมรอดละ
คิวต่อไป
ต่อไปนะครับคุณอาม
สีเหลืองว่ะไหนชูหน่อย
อืมน่ากลัวมาก
ไหนวะ
มีอะไรดำๆด้วยข้างนอก
ไหนวะไอ้สัสอ๋อโอเค
นี่ มีแต่ของดี
เหมือนซีเกตนะตรงนี้แดงๆอ่ะ เป็นไงรสชาติ
อืม
ซีเกต
ยังไม่ถึง แต่ไม่อร่อย แป๊บนึง
หน้านี่เก็บอารมณ์มาก
อืมพริก
พี่เหรอ
อืมใช่ไหม
ใช่เหรอวะโอ้นี่ไงก็
ก็จบกันไหมครับกับการยิงธนูของพวกเราวันนี้ที่สนามยิงธนู Archery 82 จรัญสนิทวงศ์82 นะครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างวันนี้
ใช่แล้วค่ะ ก็ได้ประสบการณ์ใหม่นะทุกคนเป็นครั้งแรกที่ได้มายิงธนูแล้วก็ได้โชว์ skill ดูที่เหลือโดนสีดำหมดนะที่เห็นน้อยๆอย่างนี้
ใช่แล้วครับ แล้วก็กิจกรรมครั้งหน้าของพวกเราจะสนุกสนาน แล้วก็จะเป็นที่ไหนจะทำอะไรกัน ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ
ครับจะเป็นที่ไหนก็ติดตามกันต่อเลยนะครับ
ฝากกดครับตะไคร้สด
ไม่มีสับตะไคร้ทุกคนมีแต่ไลค์